สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา บรรยากาศผู้ประกอบการร้านจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเป็นไปอย่างคึกคัก ซึ่งเป็นวันหวยออกในวันนี้มีประชาชนคอยแห่แหนกันมาเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่หาซื้อเลขที่เกี่ยวกับสมเด็จพระสังฆราช จนทำให้มีราคาพุ่งสูงขึ้นถึง สองถึงสาม เท่าตัว ทั้งนี้เนื่องจากในงวดนี้มีเลขเด็ดดัง ซึ่งเป็นที่ต้องการของเหล่านักเสี่ยงโชคอยู่หลายเลขและล้วนแล้วแต่เป็นเลขที่ดังมากๆแทบทั้งสิ้น สำหรับเลขเด็ดดังประจำงวดที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นที่ต้องการของเซียนหวยอย่างมาก ประกอบด้วยหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง สี่ห้าหก ห้าห้าหก ห้าหก สองสี่ แปดห้าเก้า ห้าเก้า เก้าแปด และ สามศูนย์ เป็นต้น ทั้งนี้กลุ่มเลขเด็ดดังกล่าว ถือเป็นกลุ่มหมายเลขที่มีความเกี่ยวพันกับเหตุการณ์สำคัญและบุคคลสำคัญของไทยนั่นคือการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ด้วยพระชนมายุ หนึ่งร้อย ปี ส่งผลทำให้เหล่าเซียนหวยต่างพากันแห่กว้านซื้อเลขเด็ดคือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ รวมถึงวันและเวลาที่ทรงสิ้นพระชนม์คือ หนึ่งเก้า สามศูนย์ และ สองสี่ และเลข สามสามห้าห้า ซึ่งเป็นเลขทะเบียนรถตู้ขนพระศพเป็นต้น ขณะที่กลุ่มเลขเด็ด หนึ่งเก้า และ เก้าหนึ่ง นั้น ถือว่ามีความเกี่ยวพันกับการเป็นสมเด็จพระสังฆราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ลำดับที่ สิบเก้า ส่วนหมายเลข สี่ห้าหก ห้าห้าหก และ ห้าหก นั้น เป็นหมายเลขปีเกิด คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก และปีที่ทรงสิ้นพระชนมายุ คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมถึงเลขเด็ด แปดห้าเก้า ห้าเก้า เก้าแปด เกี่ยวพันกับทะเบียนรถยนต์เคลื่อนพระศพ คือ เก้าแปดห้าเก้า จากการสำรวจตามแผงค้าลอตเตอรี่ในเขตเทศบาลอุดรธานี ไม่พบว่ามีลอตเตอรี่ที่เป็นเลขเด็ดดังที่เกี่ยวพันกับสมเด็จพระสังฆราชหลงเหลือวางจำหน่ายในแผงค้าใดๆเลย เนื่องจากถูกเหล่านักเสี่ยงโชคแห่กว้านซื้อไปกันจนหมดแล้ว โดยผู้ค้าปรับขึ้นราคาจำหน่ายสูงลิ่วถึงคู่ละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ซึ่งบรรดาเซียนหวยเองก็ยอมที่จะควักกระเป๋าเพื่อทุ่มซื้อลอตเตอรี่เลขเด็ดไว้ลุ้นรางวัลใหญ่ ผู้ค้าลอตเตอรี่รายหนึ่งเปิดเผยว่าจำนวนลอตเตอรี่ในงวดนี้เป็นไปด้วยความคึกคัก เนื่องจากมีเลขเด็ดดังอยู่หลายตัวซึ่งล้วนแต่เป็นเลขที่เกี่ยวพันกับสมเด็จพระสังฆราชแทบทั้งสิ้น ส่งผลทำให้ราคาขายเลขในงวดนี้ปรับสูงขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเลขเด็ดที่เกี่ยวพันกับอายุ หนึ่งร้อย ปี และลำดับของการเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่คู่ละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลยทีเดียว ถึงแม้ว่างวดนี้ไม่มีออกก็มีการสั่งจองล่วงหน้าเลขดังที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระสังฆราชในงวดต่อไปดังกล่าว
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว